เครื่องเติมอากาศ Plug Flow Aerator หรือเครื่องเติมอากาศแบบทุ่นลอย คือระบบการเติมอากาศที่ออกแบบมาเพื่อให้อากาศไหลผ่านอุปกรณ์ ลงสู่ใต้น้ำ ในลักษณะที่อากาศจะเคลื่อนที่เป็นทางตรงในทิศทางเดียว เหมือนกับการไหลของปลั๊ก โดยมีการดูดอากาศเข้าไปในท่อของอุปกรณ์ตลอดเวลา หลักการทำงานจะเป็นการดูดอากาศลงไปใต้น้ำผ่านท่อของอุปกรณ์ และกระจายออกเป็นลักษณะวงแหวนอย่างต่อเนื่องทำให้เกิดการสัมผัสระหว่างน้ำและอากาศอย่างทั่วถึง ความพิเศษของ Plug Flow Aerator ที่ดูดอากาศลงสู่ใต้น้ำอย่างต่อเนื่อง และตีวนออกมาเป็นวงแหวนทำให้ออกซิเจนอยู่ในน้ำได้นานพอที่จะผสมกับน้ำได้อย่างทั่วถึงก่อนจะละลายหมดไป ลดโอกาสที่ออกซิเจนจะสูญเสียไปโดยไม่ได้ใช้งาน ซึ่งต่างจากระบบการเติมอากาศบนผิวน้ำที่เครื่องจะตีน้ำขึ้นมาเพื่อสัมผัสกับอากาศด้านบน มีโอกาสที่น้ำจะผสมกับออกซิเจนได้เพียงชั่วครู่เท่านั้น ก่อนที่น้ำจะตกลงสู่บ่อทำให้มีโอกาสที่น้ำจะได้รับออกซิเจนได้ไม่เต็มประสิทธิภาพอย่างที่ควร และน้ำที่อยู่ลึกลงไปจะไม่สามารถได้รับออกซิเจนได้อย่างทั่วถึง เพื่อให้ได้ประสิทธิภาพตรงตามการใช้งาน ก็จะมีโมเดลให้เลือกตามลักษณะของบ่อ จะเป็นตารางให้นะคะ Negative Pressure Suction ทำงานแบบดูดแรงดันอากาศ คือสเปคการทำงานของ Plug Flow Aerator เพียงอย่างเดียวนะคะ เทียบที่ตารางแรก โมเดล LFPQ-2.2A ให้ปริมาณออกซิเจนที่ 4.5 กิโลกรัมต่อชั่วโมง ไล่ตามตารางลงไปนะคะ มีไปถึงโมเดล LFPQ-37A ให้ปริมาณออกซิเจนที่ 60 กิโลกรัมต่อชั่วโมง และนอกจากนี้นะคะ การเติมอากาศโดย Plug Flow Aerator ยังสามารถเพิ่มประสิทธิภาพออกซิเจนในน้ำให้ได้มากขึ้นอีกด้วยนะคะ โดยการติดตั้ง blower หรือพัดลมดูดอากาศเพิ่มเข้าไป จากเดิมทีด้านบนของ Plug Flow Aerator จะเป็นเพียงท่อที่ทำหน้าที่ดูดอากาศลงไปนะคะ เราจะติดตั้ง blower หรือพัดลมดูดอากาศตัวนี้เข้าไป พร้อมมี check valve เพื่อป้องกันการไหลกลับของอากาศ วัสดุเป็นสแตนเลสทั้งหมด เพื่ออายุการใช้งานที่ยาวนานและคงทนมากขึ้น เพียงเท่านี้นะคะ ก็จะสามารถเติมออกซิเจนให้กับน้ำได้มากขึ้น ทั่วถึงมากขึ้น และส่งอากาศลงใต้น้ำได้ลึกขึ้นค่ะ จะเทียบให้เห็นในตารางนะคะ Positive Pressure Air Supply ทำงานแบบจ่ายแรงดันอากาศ เทียบที่ตารางแรกเหมือนเดิมค่ะ โมเดล LFPQ-2.2A สามารถให้ออกซิเจนได้มากถึงหรือเท่ากับ 6 กิโลกรัมต่อชั่วโมง ไล่ตามตารางลงไปนะคะ มีไปถึงโมเดล LFPQ-37A เช่นกันค่ะ ซึ่งให้ปริมาณออกซิเจนได้มากกว่าหรือเท่ากับ 74 กิโลกรัมต่อชั่วโมง จะเห็นได้ว่าการติดตั้ง blower ดูดอากาศเข้าไปนะคะทำให้ Plug Flow Aerator มีประสิทธิภาพในการใช้งานมากขึ้น เพิ่มออกซิเจนได้มากขึ้นกว่าเดิมนะคะ มาถึงบทสรุปของ Plug Flow Aerator Plug Flow Aerator เหมาะสำหรับการเติมอากาศในระบบที่ต้องการประสิทธิภาพสูง ควบคุมการไหลของน้ำได้ดี และมีการใช้งานในพื้นที่ที่มีความลึกและมีความยาวมากๆ รวมทั้งบ่อดิน บ่อปูน ลักษณะพื้นบ่อไม่เรียบเสมอกัน ก็สามารถติดตั้ง Plug Flow Aerator ตัวนี้ได้เลยค่ะ ในด้านการใช้งานเครื่องเติมอากาศ Plug Flow Aerator ก็มีให้เลือก 2 แบบด้วยกัน นั่นก็คือการเลือกใช้ Plug Flow Aerator เพียงอย่างเดียว และเพิ่มประสิทธิภาพในการเติมอากาศด้วย Plug Flow Aerator ที่ติดตั้งพร้อมกับ blower ดูดอากาศนะคะ จะได้ปริมาณออกซิเจนในน้ำมากขึ้นค่ะ ด้วยงบราคาเบาๆ คุ้มค่าเมื่อเทียบกับประสิทธิภาพที่ได้มากขึ้นนะคะ หากลูกค้าสนใจเครื่องเติมอากาศ Plug Flow Aerator หรือ Plug Flow Aerator พร้อมกับ blower ดูดอากาศแบบนี้นะคะ เรามีจำหน่ายพร้อมบริการติดตั้งให้ถึงที่ สามารถติดต่อสอบถาม patpat engineering ได้ที่ Line Official @bossumpump และช่องทางติดต่อที่ขึ้นด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ ภัทรพัฒน์ Engineering ยินดีให้บริการ ขอบคุณค่ะ